ครับขอกราบสวัสดี นะครับ ผมจะถ่าย แม่เป๋อ กับไอ้งั่ง นะครับ ไอ้งั่งนั่งอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้หน้ากล้องมันแตกมันเลยไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดไม่ได้เห็นหูเห็นตาเท่าไหร่ นะครับ ถ้ามันเหมือนเดิมก็คงจะ ชัดกว่านี้นะครับอันนี้มันหน้ากล้องแตก มันไม่เหมือนเดิม นะครับ นี่เขาเรียกว่า องค์เสดย องค์พร้อม นะครับองค์เสดยองค์พร้อมนะครับ เป็น สำริดแดง นะครับ เป็นทองสำริดนะครับนี่ นะครับของเก่าโบราณ นะครับ เดี๋ยวท้ายๆผมจะยก ข้างหลังมาให้ดูนะครับ ข้างหน้าข้างหลังชมกันก่อนดูกันก่อน ครอบจักรวาล นะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะนั่งรถ ลงเรือไปเหนือล่องใต้นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง หรือว่านักศึกษา นิสิตนักศึกษานะครับ ที่ อุบลหรือว่า จังหวัดอุดรหรือว่าเชียงใหม่ เชียงใหม่นะครับที่มาเอากับผมไป ตัวนี้ของเขมรแท้ๆเลยนะครับ ชมกันก่อนดูกันก่อนนะครับ ของเขมรแท้ๆเลยนะครับ องค์พร้อมองค์เสดยนะครับถ้าภาษาเขมรผมคนอีสานคนร้อยเอ็ดนะครับ ผมก็เขมรก็รู้มั่งไม่รู้มั่งนะครับผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยตรงนี้นะครับ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดบารมีสามสิบทัศ อยู่ยงคงกระพัน นะครับ องค์เสดยหรือว่าองค์พร้อมนะครับ แม่เป๋อกับไอ้งั่ง ก็เรียกองค์เสดยกับนี่นะครับ องค์พร้อมนี่คือพร้อมนะครับพร้อมเลยนะครับ ไอ้จูขึ้นเลยขึ้นข้างบนถึงถึงอกเลยนะครับ พร้อมทุกองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูนะครับ นะครับ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหน้ากล้องมันแตก นะครับ ดูเลยครับ ดูก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับรูปประคำใหญ่ๆหูเหมือนกับหูช้างนะครับ เมตตามหานิยมนะครับมีเป็นบางเจ้านะครับที่ลงใน YouTube ด้วยกัน นะครับ แต่ราคาแตกต่างกันผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ แตกต่างกันแน่นอนนะครับต่อรองกันได้นะครับ ทำกันก่อนชมกันก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูที่ครับ ทรงผมนี่โอ้ยเหมือนกับ ในหอในวังเลยนะครับ นะครับ ชมกันก่อนนะครับ ดูกันก่อน ดูสิครับ เป็นสำริดนะครับเป็นสำริดเป็นเงินเป็นสำริดนะครับ เนี่ยดูสิครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ ถ้าหน้ากล้องไม่แตกเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ ของเขมรแท้ๆเลยนะครับมีเป็นบางเจ้าใน ใน YouTube ด้วยกันนะครับชมกันก่อน ผมจะบอกเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า นี่เป็นเบอร์เก่านะครับ เบอร์ที่ลงแล้วไปมันเขาตัดซิมกันพอดีทำมาใหม่แล้วก็โทรได้นะครับ ถ้าสนใจก็ทำ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับ add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมจะถ่ายว่า ไอ้เปือไอ้งั่งเป็น มี รูปร่างยังไงตัวยังไงก็มี นะครับ มาจากเขมรแท้ๆเลยของเขมรแท้ๆนะครับนี่ของเก่าโบราณนะครับไม่ใช่ของใหม่ดูยังไงก็เก่าแน่นอนนะครับ ยกไปไหนมาไหนก็เก่าเหมือนเดิมนะครับ เก่าแท้ๆนะครับ ของแท้ยกไปไหนก็เก่าเหมือนเดิมนะครับ ดูสิครับ ดูทรงผมท่านทีครับ นะครับ สุดยอดนะครับ เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับเบอร์บอกอีกเบอร์เบอร์หนึ่งอีกที่หลังนะครับทำ add ไลน์เข้ามาเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า นะครับ หก ห้า สาม หนึ่งนะครับเป็นเบอร์เบอร์โทรนะครับ นะครับ ครับขอบคุณครับเบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป ครับขอบคุณครับ